โรงเรียนบ้านศรีพงัน ตั้งอยู่หมู่ที่ สาม ตำบลเกาะสะท้อน อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต สอง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยหกสิบสาม คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบห้า คน นักเรียนส่วนใหญ่ใช้ภาษาท้องถิ่น คือภาษามลายูในการสื่อสาร และใช้ภาษาไทยเป็นภาษาที่สอง ทำให้นักเรียนบางคนขาดทักษะการสื่อสารภาษาไทย ตามที่กระทรวงศึกษาธิการได้มอบหมายให้ศูนย์ประสานงานและบริหารการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ประกาศการพิจารณา กลั่นกรอง การจัดตั้งศูนย์พัฒนาทักษะภาษาเพื่อการสื่อสาร หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ศูนย์ จากผลการพิจารณาคัดเลือกศูนย์พัฒนาทักษะภาษาเพื่อการสื่อสารจังหวัดชายแดนภาคใต้ โรงเรียนบ้านศรีพงัน ได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต สอง ให้จัดตั้งเป็นศูนย์นำร่อง ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อเตรียมความพร้อมด้านทักษะการใช้ภาษาสำหรับเด็กปฐมวัย สอง เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะภาษาเพื่อการสื่อสาร การฟัง การพูด การอ่าน และการเขียนภาษาไทยอย่างถูกต้อง สาม เพื่อพัฒนาการจัดกระบวนการเรียนรู้ การพัฒนาทักษะการใช้ภาษาเพื่อการสื่อสารในรูปแบบกิจกรรมที่หลากหลาย สี่ เพื่อส่งเสริมให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาทักษะการใช้ภาษาเพื่อการสื่อสารอย่างต่อเนื่อง ห้า เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้และบริการของศูนย์เครือข่ายในด้านการพัฒนาทักษะการใช้ภาษา การใช้สื่อเทคโนโลยี ศูนย์พัฒนาทักษะภาษาเพื่อการสื่อสารโรงเรียนบ้านศรีพงัน ได้มุ่งเน้นพัฒนาทักษะทางภาษาเพื่อการสื่อสารมาอย่างต่อเนื่อง ผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมหนูน้อยรักการอ่าน กิจกรรมหนูน้อยเล่านิทาน กิจกรรมปริศนาชวนคิด กิจกรรมร้องเล่นเต้นตามเพลง กิจกรรมเวทีคนเก่ง กิจกรรมสละเสียงใส คลินิกภาษา เกมการศึกษา กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสื่อ กิจกรรมยืมสื่อ เป็นต้น ภายในห้องศูนย์พัฒนาทักษะภาษาเพื่อการสื่อสารโรงเรียนบ้านศรีพงัน มีบริการให้นักเรียนยืม คืนหนังสือ หรือสื่อที่นักเรียนสนใจกลับไปอ่าน หรือเรียนรู้เพิ่มเติมที่บ้าน โดยมีสภานักเรียนคอยเปิดให้บริการช่วงเวลาเที่ยงเป็นต้นไป นักเรียนมาใช้บริการห้องศูนย์พัฒนาทักษะภาษาเพื่อการสื่อสาร โดยใช้สื่อการเรียนการสอนที่มีความหลากหลาย แต่ละกลุ่มสาระสามารถนำมาบูรณาการฝึกได้กับทั้งทักษะภาษาเพื่อการสื่อสารของนักเรียนในทุกระดับชั้น ศูนย์พัฒนาทักษะภาษาเพื่อการสื่อสารโรงเรียนบ้านศรีพงัน มีการผลิตสื่อการเรียนรู้ โดยคณะครู นักเรียน และผู้ปกครอง มีส่วนร่วมในการผลิตสื่อ เป็นกิจกรรมที่นักเรียนและผู้ปกครอง มีโอกาสได้นั่งทำกิจกรรมร่วมกันที่โรงเรียน เป็นภาพที่ประทับใจและหาได้ยาก ซึ่งตอบโจทย์ผู้ปกครองหลายท่าน รวมถึงคณะครูแต่ละกลุ่มสาระ ได้สร้างสรรค์และพัฒนาสื่อที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนแก่นักเรียนอย่างต่อเนื่อง จากการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาทักษะภาษาเพื่อการสื่อสารโรงเรียนบ้านศรีพงัน เป็นไปอย่างต่อเนื่องและเป็นรูปธรรม ทำให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์พัฒนาทักษะภาษาเพื่อการสื่อสารโรงเรียนบ้านศรีพงัน ได้รับคัดเลือกเป็นศูนย์ต้นแบบ เป็นหนึ่งใน สิบเอ็ด ศูนย์ที่ได้รับคัดเลือกจาก หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ศูนย์ ในการจัดทำวรรณกรรมชุมชน เพื่อส่งเสริมการอ่าน โดยหยิบยกเรื่องราวในอดีตและปัจจุบันที่มีอยู่จริงในชุมชน นำมาถ่ายทอดเป็นชุดวรรณกรรม สองฝั่งน้ำ ซีแปแง ในเล่มประกอบด้วยวรรณกรรมจำนวน สิบ เรื่อง ได้แก่ เรื่องซีแปแงกำปงกีตอ เรื่องณจือนือรงในความทรงจำ เรื่องสนามวัวชนในตำนาน เรื่องใบจากทรัพย์ในชุมชน เรื่องซือลามัดฮารานิกะ เรื่องสายใยสองฟากฝั่ง เรื่องมัสยิดสืบตะวัน เรื่องกูบงจันเตะ เรื่องวัดเกษมประทีปแหล่งพักพิงทางจิตใจ และเรื่องโรงเรียนบ้านศรีพงันที่ฉันรัก โดยกลุ่มเป้าหมายของศูนย์พัฒนาทักษะภาษาเพื่อการสื่อสารโรงเรียนบ้านศรีพงันในครั้งนี้ ได้ขยายจากกลุ่มเป้าหมายเล็กๆ ที่เป็นนักเรียนภายในโรงเรียน เป็นคนในชุมชนให้เข้ามามีส่วนร่วมในการรับการบริการ ทางศูนย์พัฒนาทักษะภาษาเพื่อการสื่อสารโรงเรียนบ้านศรีพงัน จะดำเนินงานพัฒนาศูนย์อย่างต่อเนื่อง เพื่อประโยชน์สูงสุดของนักเรียนและชุมชน ในการนี้ขอขอบคุณผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชนบ้านศรีพงันทุกท่าน ที่สนับสนุนและให้ความร่วมมือในทุกๆกิจกรรม ที่ศูนย์พัฒนาทักษะภาษาเพื่อการสื่อสารโรงเรียนบ้านศรีพงันได้จัดขึ้น